สวัสดีครับ นี่นะครับ วันนี้มาล้างท้องนะครับ นี่นะครับ ก่อนหน้านี้ล้างท้องด้วยกล้วย เอ้ย ด้วย แตงโมนะครับ ตอนนี้ล้างท้องด้วย กล้วยนะครับ นี่นะครับ ด้วงที่นี่อยู่ดีกินดีนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ทำการล้างน้ำด้วยใบเตยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมจัดส่งลูกค้า ส่วนอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ ใส่ไปได้ สิบวันแล้ว น่าจะน่าจะเข้าฝัก ไปสักครึ่งหนึ่งได้ เดี๋ยวรอติดตามผลกันนะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ